อันนี้เหมาะนะครับสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถกระบะที่ดูแล้วให้ความรู้สึกว่ามันเป็นรถเดิมๆเครื่องฟิตแห้งๆแน่นๆนะครับ <coughs> ตามที่ผู้ขายเขาแจ้งเอาไว้ในรายละเอียดนะครับคันนี้คือ TFR Isuzu 4 ประตูนะครับสีสันเรียบร้อยสะอาดจะเรียกว่าเป็นรถบ้านรถใช้งานประจำวันนี่นะครับใส่ล้อใส่ยางมีพื้นปูกระบะข้างบนติด หูจับที่ยึดแหลกหลังคาให้ด้วยนะฮะก็แล้วแต่จะไปใช้งานอะไรกันบ้างที่ รูปภาพภายในก็เรียกว่า ดูแลรักษากันแบบ เป็นคนรักรถนะสะอาดหรือไม่ก็ถ้าเป็นรถมาอยู่ที่พ่อค้าเขาก็ต้องดูแล maintenance ในระดับมาตรฐานเอาไว้ให้เอาไม่มี Max Liner นะครับไม่มีพื้นปูกระบะนะฮะไม่มีพื้นปูกระบะ นะกระจกหลังเป็นมือหมุนในรุ่นนี้ข้างหน้าก็น่าจะเป็นมือหมุนสิถ้างั้น สภาพดูเรียบร้อยนะครับถ้าจะขับแล้วสบายใจพอสมควรแล้วนะครับ ทะเบียนอะไรเนี่ยเชียงรายเหรอโอ้ก็ภายในก็สะอาดนะ แหมสีคนละสีกับอันนี้เลยเว้ย อันนี้สีเทาอันนี้ออกสีเบจเจอแสงแดดยามเย็นเข้าไปนะครับเป็นกระจกมือหมุน TFR 4 ประตูก็เรียกว่าใช้งานได้ น่าจะ ดูแล้วน่าจะสบายใจพอสมควรแล้วก็เป็นเครื่องดีเซลที่ มันแข็งแรงอยู่แล้วนะครับก็ไม่น่าจะต้องห่วงใยอะไรกันมากมายนี่ก็เครื่อง มังกรทองก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนี่รถของเขา เอ๊ะรุ่นนี้เบาะเป็นอย่างนี้เหรอดูเก๋ดีแฮะไม่เคยสังเกตนะครับ <laughs> ดูสภาพแบบเดิมๆมากจริงๆอ่ะเจ้าของคงใช้รักษามากเลยนะไม่รู้รถ มือกี่มือเราไม่รู้นะครับโอ้ป้ายเพลท รถที่ติดอยู่ที่ห้องเครื่องก็ยังขาววับอยู่เลยขนาดนั้นเลยนะ ดูรถจะไปดูรักษาจังนะครับตามที่เห็นนี่เลยครับแล้วก็ ไปรู้ราคากันดีกว่าว่า สภาพแบบนี้แล้วราคาเท่านี้ท่านโอเคไหม นะครับ ถ้าโอเคก็จัดไปนะครับคันนี้ 135,000 บาท 135,000 บาทนะครับคันนี้ Isuzu TFR 4 ประตูแนวรถบ้านสะอาดสะอาดพร้อมใช้งานถ้าสนใจก็ติดต่อหาผู้ขายโดยตรงเลยครับตามลิงก์ด้านล่างมีเบอร์ติดต่อให้ครับแล้วก็ฝากกดซับกดไลค์กด แชร์ให้ด้วยนะรถดีๆแบบนี้มีมาเป็นประจำนะครับ